แต่ว่าจริงใจ
ยะโส
อ่าคน
ยะ ไม่
อีสานบ้านเฮาเนาะ
คนจะโซ่
คนยะเข้าใจคำว่ายะ
ยะโส ยะโส
ยะโส
แต่ว่าบ่โอหังเนี่ย
ยะโสโอหัง
ผู้ใดแต่ว่าจะว่าโอหังก็ว่าเด้อเตะเราเด้อ เอ้ยเอ้ย ทำนองไหนวะ ทำนองเสา เอานักรบน่ะนักรบยังเป็นยัง
นักรบอีสาน
นักรบอีสานนี่เสา ว้าย
มันเสาเป็น
ไปหลบเดี๋ยวนี่เขา
เสา
ไปอยู่ภาคใต้ใช่ไหมพี่
คอยปกป้องรักษา
นี่ครับสนับสนุนครับพี่เขาด้วยครับ
อ่า
นี่ครับ นี่นะครับ
บอกไปไว้กับท่าน
พอรัดครับพอรัด
นี่เลยครับ
เอาลูกพี่เอาเลยครับลูกพี่
อ่าเดี๋ยวนี่ครับ
ลูกพี่ผม พี่สอลูกพี่สอ ครับนั่งครับลูกพี่
นี่เลยครับสนับสนุนพี่เขาด้วย
จะไปชายแดน พี่น้องเมืองใต้คนแทน
หมดหมดหมดกันหมด
ลองลองมาจากมาจากไอ้
ได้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 อยู่ได้อยู่
ทบ
เดี๋ยวก็รถกระดังหรอก
ดัง นักคนอีกไกล
ไม่รู้อ่ะถ้าพี่เขาดังผมก็
แต่เป็นตอนนี้เราส่ง
อ่าผมมีคลิปอ่ะผมมีพี่ผมผมมีพี่แค่พออยู่อ่ะ
ใช่เราส่งเสริมเลย
ที่รู้ดังเพราะอาร์ตนี่แหละ
ก็ไปได้พี่ผมครับ YouTube กบเที่ยวเลาะซอกกินครับ
ไปมาตั้งไปตั้งมาเยอะ ซึ่งเสาว่ามากกว่าเสาไอ้ มึงลองไอ้เพลงสนุกสิ่งมากเลย
นี่ครับศิลปินจะเกิดก็ต้องจากจุดอย่างนี้ครับ ผมมีความเชื่อว่าศิลปินต้องเกิดก็คือต้องตอก จากรากเหง้าครับจากจุด จากจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ทางกลุ่มผมสนับสนุน เพราะผมมองดูครับพี่เขามีความสามารถนี่ครับ มันต้องจุดมันต้องจุด เขาเรียกอะไรครับผมอาจจะอันนี้หน่อยครับอาจจะมีแอลกอฮอล์ผสมเล็กๆน้อยๆคือจุดเขาเรียกอะไรจุดเริ่มต้นครับของศิลปิน ทุกท่าน
โอเคนะ
แต่ว่าใครจะเจอในจุดที่ดีหรืออะไรอย่างนี้ก็คือ ต้องผ่านการสนับสนุนจากคนลากหญ้าอย่างพวกผมอย่างพวกเรา นี่ครับ ผมมีความเชื่ออย่างนั้น นี่ครับดูอย่างพี่เขาคือเขามีความตั้งใจมาก ออกอัลบั้มมาคือผมก็สนับสนุนครับ นี่ครับชุดที่สอง
ชุดที่สามไหนครับชุดที่สามอยู่นี้ครับ
ชุดสามอยู่นี่
ออกสามอัลบั้มแล้วครับ
นี่ครับ
วันนี้ชุดที่หนึ่งไม่มานะครับ
นี่ครับ นี่ครับก็ถ้าเจอถ้าเจอพี่เขาก็สนับสนุนได้ครับนี่ครับ พี่ทัพครับ นี่ครับ อย่างนี้เลย เจอแต่ตอนนี้ที่ผมเจอคือแกอยู่เส้นกิ่งแก้วครับ อนาคตผมไม่รู้ แต่ผมสนับสนุน เพราะเขามีความเริ่มต้นในสิ่งที่เขารัก ทุกคนมีสิ่งที่เขารักแต่เขามีความรักด้านดนตรีเราก็ต้องสนับสนุนครับ นี่ครับดูดูดูกันยาวๆครับดูกันยาวๆนี่คือน้องๆผมที่บริษัทคือกำลังแบบมีความสุขในการ สเต็ป นี่ครับ
โลกนั้นสดสวยเต็มไปด้วยกิเลสตัณหา
คลิปยาวๆครับคลิปยาวๆไปเลย
โอเค
นานที่มี อย่าไปสนเขาจะมอง
ใช่แล้ว
เราเป็นเจ้าของ ในบ้านของเรา ที่มันค้างในใจมานาน ว่าโลกมันสั่น ปล่อยไปตามสายทาน ดีกรีสาสุลา
โอ้พันหนึ่งหัวได้ค่าตัวทำเนี่ย เฮ้ย แพงอยู่ด้วย
ใครพี่เขาต้องจ่ายให้แจ็คใช่ไหม
ที่แรกสาวล่าเดือนก่อนสาวล่ามาต้อนนะ
มึงดีหมอลำเลยวะ หมอลำอะไรอ่ะ มนแคนเนอะ
นั่น
ว่าที่เศร้าเรา
ที่ได้เรามาลำกันเลย
แต่ว่าเขามาล่ำสามชาติ
สามชาติ เออสามชาติ ร้องเพลงยังครับ เพลงไหนหมอลำเพลงไหนก็ได้สามชาติไหม เอาเอาเพลงก่อนทีละ
ชาติก่อนเราเพียง ผู้เพียงเด็ดดอกไม้รวมตน
เฮ้ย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 
แต่ว่าเราสองคนเราไม่สนใจ ใส่บาตรร่วมกัน ชาตินี้วันสองเราสองจึงต้องโศกสัน
ไม่รู้นะจะได้กี่ไลค์
กันชอบกันเราไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ที่บวชเป็นพระ จะมาบินพระบวชบวชเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าหากนมเจ้า
นี่ครับศิลปินเล่เราต้องสนับสนุนนะครับผมกบตัวเราซักกินครับ
มีวันนี้
บุญที่ไม่ถึงบางอ่อน สามชายาวไปเลยงามงอนไม่อาวรณ์รักซ้อนไม่อ่อนใจ
คลิปคลิป
ที่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล ที่จะอุทิศตน โกนหัวนุ่งห่มผ้าไตรอ่ะน้องช่วยหน่อย
นี่ครับเวลานี้ครับ
เอาเลยเทลงจานเทลงหมดเลยเฮ้ย เดี๋ยวทานสิหมดก่อน
การมันนึกถามว่าทำคลิปไงได้ตังค์ก็จะทำอย่างนี้แหละ
ปะกงบางไว้คงลงเออ
เอาเส้นวะ
บ่มีน้ำหรอวะ น้ำไม่แห้ง
ไม่แล้วไปเติมน้ำจ้ะ
ขอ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 
เอาน้ำไม่หมดมาดิ
เบิดแล้ว ไปใส่ไม่ได้
แสดงว่าสอนี่สูบสูบแล้ว
น้ำอร่อย
มาตัดไม่ดีน้องมีผัวใหม่
น้ำแห้งแล้ว
ถึงชาวนาไล่
ไปขอน้ำเขาก็ได้ครับ
น้องลืมเรือมน
นี่ครับเมนูครับเด็ด
ด้วยศักดิ์ศรีนาบเจ้าล่องเหนือมาภาษาบ้านเรา ตามตามเราหาสาวไม่มี เอ้า บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจอานงก็คงเลือนอลอน จากน้ำเค็มเลยขึ้นก็ขึ้นจะจางใจน้องนาง จะจอใจนาลีสวยสดคงคดดังลำน้ำมันเย็นลอยจำ ร่วมจับเรือขอลา
ๆแรกแก่ดาการกอง
พ่อโสธร
พ่อลง
ใจยอด เจ้า
อยู่แห่งไหน ใกล้หรือไกล หดหู
ใจ
รัก
น้องจนเกินสู่ที่ยังคอยประตูอยู่ที่บางปะกง
ไม่เคยเล่น ไปถามยื้อนะยื้อมันเล่น
ทุกพอดี
นั่น ผมว่าพี่ไม่ต้องไปไหนนะ ผมเอา
เอาเก้าอี้มาดิ
อ่าผมผม นี่ครับ เจอ หาผู้ใจดีครับ ผมถ่ายคลิปกันยาวๆ ยาวๆเลยนะครับ วันนี้ผมผมถ่ายแล้วเป็นวัน
เขาว่าเป็นพายุ
เลี้ยงส่งปีใหม่ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ เดือนธันวาคม อ่าณเวลานี้คือสองทุ่มสี่สิบนาทีครับ ดูที่เวลาครับ ผมครับกบเที่ยวเลาะเซาะกินวันนี้ครับ วันนี้ถือว่าพี่วันนี้ผมพูดเลยนะว่าพี่เขาถือเป็นวันที่โชคดีมากคือวันนี้คือป๋าคนนี้ครับ
ใช่ใช่ใช่ ป๋าซื้อผมเลย
ผมพูดเลยว่า แกอาจจะเหมาเลยตอนนี้ครับ ผมพูดเลยแกเหมาเหมาเหมาเลย นี่ครับผมถ่ายคลิปวันนี้คือดูกันคลิปกันยาวๆยาวๆเลยครับศิลปินอย่างนี้เราต้องสนับสนุนครับ ศิลปินลากลากย่าเราจุดเริ่มต้นเราต้องเริ่มกันอย่างนี้ครับ นะ ผมผมขอถ่ายคลิปกันยาวๆนี่เลยครับ ดูเลยครับคนนี้ครับ
เอาแค่นี้เลยรักเพื่อนเพื่อน
มาไม่แต่เพื่อนผู้หญิงเนี่ย
อะไรนะ
เพื่อนผู้หญิงมัน บ้านผม
เก้า
ไปรุ่นผมรุ่น
แม่งเลิกตอนไหน
แมนบ่บ้าบอกก็ละครั้ง
รออยู่เนี่ย
นั่งนี่รอเนี่ย
ให้กบให้กบมันมี
เอาพี่กบกบไป
ฟังเพลงเออ
นี่ครับ อ่าอันนี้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 ชุดไหนครับพี่ ชุดสองนี่ครับชุดสองครับถ้าเจอพี่เขาก็
สามทุ่มครึ่งก็กลับแล้ว
ทัพพยาทุ่งทันนี่ครับสนับสนุนได้ครับ
ไปถึงบ้านสี่ทุ่ม
ศิลปินจะเกิดก็คือเริ่มต้นจากจุดนี้ครับ นี่ครับ
โอเคนะ
นี่เลยครับนี่เลยครับนี่เลยตัวจริงครับ ถ่ายกันยาวๆครับ
เฮ้ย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 
คอยย้ำเตือนคิดถึงเพื่อนเก่าที่เคยรู้ใจ
เออว่ะ ได้การเนี่ยว่ะเพลงได้เนี่ยว่ะ
ไม่ต้องบอกก็รู้อยู่ใช่ไหม
ได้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 
ต้องจากบ้านมาไกล
คิดถึงเพื่อนที่บ้านนอกเขาบอก
ฮอดอยู่เด้
เฮ้ย
น้องนางลาคำเพลงแก้มสีแดงเราไปอยู่ไหนนอ
นี่รอได้เนี่ยกำลังแซ่บว่ะ เราบ่เลยบ่
ฮะ
สอนซื้อโซดาบ่
ไอ้กับเจ้าเฝ้ากันว่าจังได สงกรานต์และปีใหม่
เอ้ยได้การ
ใจกลับมาย้อนวันวาน บ้านนา ก็ยังคงมา ฐานบ้านของเฮาผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่คอยอยู่บ้าน ลูกหลานชาวบ้านนา
มีเสียง
ได้เวลา
มีเสียง
ท่านคอยมา
เสียงบ่ หาเนี่ยมา
ถึงวัน
เสียงบ่มี
อย่าลืมบ้าน
ไปลงมาได้
ของเฮากันเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟังข้างเดียวนะ
ดาว มึงไม่ต้องไปใส่หรอกมึงลองยี่นี่มึงก็ได้เงินหมดหลายแล้ว
อยู่ในฟังดนตรีเสียงมา
เออ ฟังสั่นเนี่ยดนตรีเตรียม
เพลงเพลง
เสียบเสียบเสียบ
ว้าดนตรีไหน
นี่ครับ นี่ครับร้องคนที่ร้องครับ เราต้องสนับสนุนครับ
เอาสามชาคาราบาว
นี่ครับ
เอาสามชาคาราบาว
เจอที่ไหนก็สนับสนุนน้องเขาด้วยครับ
ว่าบอกคนละห้างกูอยู่ฟังดนตรีสด ปิด
เอาสามชาคาราบาวคาราบาว
คาราบาว
ไม่อยู่
แต่พูดถึงนะว่า แกเห็นว่าเรานั่งตรงนี้แกเห็นได้ไงเนี่ย ตาไวมาก
ได้ยาวได้ยาว เดี๋ยวได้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 นะ
เฮ้ยเฮ้ย บอกไว้ไหน
ซื้อโซดา
อยู่ไหน
ซอยนะ
ใจไว้ไร
เฮ้ย
ใจ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็น
เอาอีกพี่
อะไร
เอากับแก้มไหม
พอแล้ว
เปลี่ยนนะ
เช็ครถ
น้องได้ลองตาม สมยาว่าควายคุย ลูกชาวนา
หนึ่งพันหนึ่งร้อย เริ่มเริ่มหลังสามคนหมดละ ไม่เกี่ยวไปหรอก สมเพียร ลามีวะ
เอา ไหนพด เอาชุ่มมาเรียวน่ะ
เด็กน้อย
ไอ้ยะ